สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลโนตอีกเหมือนเดิมนะครับ มาจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Isuzu Spark เครื่อง พันเก้าร้อย จัดเต็มระบบบอกได้เลยว่าสุดมากๆนะครับ อ่ะ นะครับ ก่อนที่จะมาฟังโปรโมชั่นนะครับว่าคันนี้นะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้ ใช้โปรโมชั่นออกรถไปเท่าไหร่นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ของแต่งกันก่อนนะครับ ว่าแบบนี้ ลูกค้าชอบหรือเปล่านะครับ ด้านหน้าเลยเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ก็คือ ขยับ ไฟเป็นตัวท็อป แต่งครบเซตเลยนะครับ เพราะว่าไฟเดิมๆเนี่ยจะเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับ ตัวนี้ใส่โปรเจคเตอร์ให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวฝาคาร์บอน ทรง A ฉ่ำๆเลยนะครับฝาคาร์บอน เงาแวบ เงาตาแตก นะครับ แล้วก็จดสองสีให้ด้วยเรื่องของเรื่องนะครับ จดสองสีให้ด้วยนะครับ ดีๆแบบนี้นะครับ สวยๆหล่อๆ ขาวตัดดำโห สุดมากๆนะครับ มาดูที่ล้อนะครับ อันนี้ล้อเป็นล้อ เอส เอส อาร์ นะครับ สีเทากัน ชุดแต่งเนี่ย ตัวครอบดุมตัวน็อต แล้วก็คาลิเปอร์เบรกเนี่ย ลูกค้าเลือกเองได้นะครับ คันนี้ใช้เป็นสีน้ำเงิน โอ้โห มันตัดดูแล้ว สวยมันขึ้นมากๆนะครับ เงาเลย นะครับ มันตัดกับตัวสีน้ำเงินเนี่ย บอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะครับ ขยับมานะครับ ในส่วนของ สเต็ปโหลดนะครับ สเต็ปโหลดคันนี้นะครับ จะอยู่ที่หน้า สาม นิ้วหลัง สาม นิ้วนะครับ ก็คือ ทรงมันสวยเลยนะครับ หน้า สาม หลัง สาม นะครับคือลูกค้าเนี่ยขอขยับลงมาอีกนิ้วหนึ่งสำหรับด้านหน้า เพราะว่าปกติเซลโนตเนี่ยที่ทำให้กับลูกค้าเนี่ย จะใช้โหลดหน้า สอง นิ้วเขาบอกขออีกนิดนึงนะครับ ก็ออกมาลงตัวสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่านิดเดียวนะครับ ไม่เยอะมาก นะ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับยังไม่จบนะครับสำหรับตัวไฟ ไฟด้านหลัง ก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เป็นไฟ Duosonic นะครับก็เป็นไฟเกรดตัวท็อปเหมือนกันนะครับตัวไฟนะครับแล้วก็จะมีท่อของมอเจริญท่อไอเสียด้วยอ่านะครับ ภายในกันบ้างนะครับภายในเนี่ย ภายในเราก็จะอัปเกรดจอวิทยุให้นะครับเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะครับพร้อมกับ วัดบูทนะครับหกสิบปอนด์อีกหนึ่งตัว อบอกได้เลยว่า สุดมากๆสำหรับตู้ซิ่งคันนี้นะครับสำหรับตัวตู้อลูมิเนียมนะครับตัวตู้อลูมิเนียมเนี่ย สามารถเลือกไซส์เลือกขนาดเองได้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นขนาดสองเมตรสิบนะครับพร้อมวิ่งงานเลยทุกอย่างจดทะเบียนให้หมดจดทะเบียนขนส่งให้เรียบร้อยนะครับฝาคาร์บอนก็จะจดสองสีให้นะครับออกไปนี่ไม่ต้องกลัวครับ วิ่งงานได้เลยครับถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดนะครับผม ก็โปรโมชั่นนี้นะครับจัดอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแบบนี้เลยนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก ห้า สาม ห้า สาม หก นะครับวันนี้คลิปนี้เซลโนตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ